สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับนิดหน่อยอีกแล้วนะคะ กับครีมกันแดดนัทสึนะคะครีมกันแดดนัทสึนะคะมี SPF 50 นะคะ ใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ คนแพ้ง่ายก็ใช้ได้เนื้อครีมเป็นสีขาวนะคะ มีอะโลเวล่านะคะ มีว่านหางจระเข้นะคะให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวนะคะสำหรับใครที่ผิวแห้งนะคะ หรือว่าผิว T-zone นะคะ ก็สามารถใช้ได้ผิวมันใช้ได้นะคะ ใช้ได้กับคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายเลยนะคะ พกพาสะดวกอันนี้เป็นแพ็กเกจเขานะคะ แพ็กเกจเขาน่ารักมากเลยนะคะ อันนี้เป็นกล่องเขานะคะ แล้วก็เดี๋ยวนิดหน่อยให้ดูหลอดด้านในนะคะ อันนี้เป็นแพ็กเกจจิ้งเขานะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ หลอดเขาสวยอะ่ะ เป็นสีน้ำทะเล เป็นพระอาทิตย์อะไรอย่างนี้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหลอดเขานะคะ เนื้อครีมก็จะเป็นสีขาวนะคะ ตัวนี้นะ ให้ดูนะคะ เห็นปะ อันนี้ด้านหลัง อันนี้ด้านหน้า นะคะ ตัวนี้นะ ก็นิดหน่อยเดี๋ยว ตอนนี้นิดหน่อยแต่งหน้าแล้วลืมทาให้ดูก่อนแต่งหน้า นะคะ ตัวนี้นะเขาใช้ดีมากเลยอะนะคะ เพราะว่านิดหน่อยเป็นคนแพ้ง่ายนะคะ แล้วก็จะหาเนื้อครีมเนี่ยหาครีมเนี่ยยากมากเลย ที่ว่าใช้แล้วจะถูกนะคะ ก็มาเจอเจ้าตัวนี้แหละค่ะครีมกันแดดนัทสึนะคะ ตอบโจทย์มี SPF 50 นะคะ SPF 50 ไม่วอกไม่มันไม่เยิ้มด้วยนะคะ ทาแล้วซึมซับได้เร็วเลยนะคะ ตอนนี้ก็ขนาด 15 ml นะคะ ราคาเขาอยู่ที่ 199 บาทปกติ ราคาอยู่ที่ 299 นะคะ ตอนนี้เขาโปรโมชั่นนะคะ 199 จะส่งฟรีลงทะเบียนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครต้องการด่วนนะคะ ส่งด่วนก็คือเพิ่มอีก 50 บาทนะคะ ตัวนี้นะนิดหน่อยใช้ดีจึงบอกต่อนะคะ เพราะว่าเป็นคนผิวแพ้ง่ายมากนะคะ ตัวนี้นะใช้ได้กับทุกสภาพผิวนะคะ ช่วงนี้แดดแรงค่ะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนป้องกันนะคะ ด้วยครีมกันแดด นัทสึนะคะ มี SPF 50 นะคะ สนใจยังไงนะคะ เดี๋ยวนิดหน่อยทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้นะคะ ก็สั่งเข้ามาได้ 199 บาท ส่งฟรีลงทะเบียนค่ะ